สวัสดีเนาะทุกคนมื้อนี้พบกับช่องบ่อลาวบ้านบก ซึ่งมื้อนี้แม่นเฮาสิพามาเบิ่งอัน ว่าที่ว่าหมูเฮาอยู่นี่เนาะ จากมันหลุดรอดออกจากคอกมันมันหลุดกกล้วยนี่ เสียหายเลยเนาะ หลุดกกล้วยนี่อันนี้บ่าวจิต หมู่บ่าวดุก แต่บ่าวดุกบ่มามื้อนี้ บ่าวดุกไปสอนลงคอก อ๋อเสียหายเบิด โอ้ ดุด โอ้ตัวนี้แห้งเลิก หมูมันมาเสียหญ้าให้ ดีนะมันบ่ดุดมาฮอดแถวพี่ ฮอดแถวพี่ละเวนเลย เนาะหน้าทางข้างเขาพร้อมหว่านปุ๋ยแล้วก็ดูดน้ำเข้านา แล้วสิเตรียมดำแล้ว อืม อ่าทางข้างครับผมก็จะหว่าน เดินกันเนาะกับของเราคือกันเลย ของเจ้าจะห่างๆกว่า ที นี่สวนสาลี ตัวนี้แม่นบอนที่ว่าเราปลูกหญ้าแพงโกลาเนาะจักสิติดหรือบ่นี่ บ่โตเบื้องนี้แม่นเราปลูกใช้วิธีการ อ่าเฮ็ดให้ดินแล้วๆแล้วเหยียบเอาเนาะ ส่วนตัวนี้แม่นดำเอา แต่ก็ได้สิติดเพราะว่าบ่เคยปลูกเนาะแบบนี้ ลองเบิ่ง อืมเบิ่งสาลี นี่ไม่ดูเนาะที่ว่าเขาซื้อมาจาก ห้างขายเบี้ยไม้เลยเนาะ ราคาต้นถึงห้าพันกีบเนาะ สูงก็ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ นี่ เมตรต้นใหญ่ โอ้ซึ่งต้นนี้ก็เริ่มปลูกเนี่ยแล้วเด้เนาะ ไม่ดูต้นนี้ ตอนนี้ก็หัด ตอนนี้ก็เอาจากตัดหญ้ามาเนาะ ตัดหญ้าให้งัวแล้ว อันนี้สิพาไปจอดท่อน้ำมัน เนาะไม่ดูลงใหม่ จิตนะพี่จิต จอดท่อน้ำ เนาะ หน่อไม้กิมซุงเฮา ตัวนี้ก็ซับไปกินหลายดอกแล้ว แต่จงไว้นั่นเนาะพอสิเกียมตัด เนาะบอนที่ว่าเฮาตอน กิ่งของอันกิ่งไผ่กิมซุง อัปเดตเนาะ ออกหากแล้ว นี่ก็ออกหาก เกียมปลูกเนาะบัด อืม เกียมปลูกได้ โอเคเนาะวันเราจะมาจอดท่อน้ำนี่ วันที่ว่าท่อน้ำมันแตก <coughs> เนาะ มันหัวนี่ นี่ดิ วันที่มันแตก จิต ไปที่ แล้วทอระวังอันก็ไผ่มาดูก็ไผ่ตัวพุ่นน่ะบองเขาตัดหญ้าพู ทออันสั้นๆดอก จะมาจอด ซื้อมาแล้ววันเอาจอด เป็นน้ำยาประสานท่อเนาะ หรือว่ากาว ล่าเขาเอิญ น้ำยาประสานท่อ พี วี ซี แข็งและ ข้อต่อ พี วี ซี แข็ง ระวังอันหัวขานี่ก็ขาเห็นบ่ นี่แม่งก็บอกนาวเขาเนาะปลูกตั้งแต่ตอนเขาเขาเริ่มเห็ดสวนใหม่ๆไปตัวนี้เนาะ ซื้อเบี้ยมาปลูกเบี้ยมันก็เจ้าก็ ยังก็เสียบยอดใส่ต้นส้มโอเนาะ ได้ทั้งต้นหมกส้มโอเราก็ได้ทั้งต้นหมกนาวเนาะ ผสมกัน เนาะอาจจะใส่น้ำยาประสานโถเนาะ ทาก่อน ไปก่อน ผมมีแนวทางเนาะมือนี่แหละจุ่ม แล้วก็จะมาล่างออก หมุนขนม มาพี่ตากล้อง เนี่ยมาพี่นี่มาใกล้ๆ อืม เดี๋ยวต่อสองบอดเนาะ ต่อทั้งเส้น
ติดกล้องก็ใส่นี่นี่
ปัดเถอะ
เอาเสื่อง ติดก็ติดเสื่อง
มันจะมาหลักยังบ่นี่ติดแล้วเลย ช้าง เบื้องพุน ทิศเหนือพุน ทางกอไผ่เจคอกหมูพุน ไง ยัดเปียกเปียก เลยก็บ่เข้านี่เนาะ อ่า แน่นแน่น ถ้าสองเบื้อง ตัวนอกและตัวใน นี่ ร้อย อ้าวโอเคเนาะอันนี้หลังจากเขาโตแล้วเลย ผมมีหัวเนาะวันเนาะนอกจากเจ้าคนจะมาเหยียบ เนาะเขาโตลายบอดเลยเนาะ ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่นแตก แต่จะได้เปลี่ยนโทใหม่เลยแหละ โทเพราะว่าโทตัวนี้มันราคาถูกเนาะมันบาง นี่เนาะ เมตรอันสี่เมตรแปดพันกีบเนาะ อ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปครั้งต่อไปของเราเนาะ ขอจบบ๊ายบาย